สวัสดีครับผมนายกฤตเมธ สงวนรัตน์นะครับรหัสนักศึกษา 653110080118 คณะครุศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ARLOOP และสอนวิธีการใช้งานจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
ครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน ARLOOP ก่อนนะครับ ARLOOP เป็นแอปพลิเคชันที่ผสมผสานระหว่างโลกของความเป็นจริงเข้ากับโลกเสมือนโดยใช้วิธีการซ่อนภาพโลกเสมือนไว้ในโลกของความเป็นจริงโดยผ่านอุปกรณ์ต่างๆ เช่นแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน โดยตัวแอปพลิเคชันนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ซึ่งตัวแอปพลิเคชันจะช่วยให้โลกของเราเต็มไปด้วยสีสันและจินตนาการ และต่อจากนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานและการดาวน์โหลดนะครับ
ครับ ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการใช้งานแอปกันนะครับ ก่อนอื่นทุกคนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ARLOOP ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วทุกคนเข้าไปที่แอปเลยครับ หลังจากเข้ามาแล้วทุกคนจะเห็นหลากหลายหมวดหมู่รายการ ทุกคนสามารถเลือกที่ทุกคนสนใจได้แล้วครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัว Animal นะครับ เลือกสัตว์ที่ทุกคนต้องการเลยครับ หลังจากเลือกได้แล้วหาพื้นที่ในการสแกนนะครับ ทุกคนสามารถหาพื้นที่ให้น้องได้นะครับ โดยการใช้ 2 นิ้วในการหมุนซ้ายหรือหมุนขวาหรือลดขนาดหรือเพิ่มขนาดนะครับ ข้างล่างจะเป็นปุ่มถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับ หลังจากถ่ายรูปแล้วกดเซฟได้เลยครับ จะลงไปตรงอัลบั้มนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน ARLOOP ก่อนนะครับ
วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับม้าลายหรือน้องซินบ้านะครับ ซินบ้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกีบโค
ARLOOP เป็นแอปพลิเคชันที่ผสมผสานระหว่างโลกของความเป็นจริงเข้ากับโลกเสมือนโดย
เป็นสกุลเดียวกับม้านะครับแต่มีขนาดตัวที่เล็กกว่า
ใช้วิธีการซ่อนภาพโลกเสมือนไว้ในโลกของความเป็นจริงโดยผ่านอุปกรณ์ต่างๆเช่นแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน
จุดเด่นของน้องคือจะมีลายแถบขาวดำทั้งตัวนะครับ น้องอาศัยอยู่ที่ตอนใต้ของประเทศซูดานและเอธิโอเปีย
โดยตัวแอปพลิเคชันนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยซึ่งตัวแอปพลิเคชัน
และทุ่งหญ้าสะวันนาเป็นต้นนะครับ
จะช่วยให้โลกของเราเต็มไปด้วยสีสันและจินตนาการ
ส่วนน้องกินหญ้าเป็นอาหารหลักนะครับเดี๋ยววันเราเจอกันใหม่นะครับ
และต่อจากนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานและการดาวน์โหลดนะครับ